สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสำหรับเป็น Cony สล็อตนะครับ เป็นร่าง8ดาวนะครับ8ดาว Hyper Max นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ ออกมานานนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับพวกเป็นแสงมืดนะครับ พอดีว่ามันเป็นตัวเก่งนะครับ ก็ การใช้งานก็ดีเรื่อยๆนะครับ มาดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 300% นะครับ เพิ่มความแม่นยำนะครับ 30% นะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำของทักษะนะครับ 30% นะครับ ถือว่าเป็นการ buff ที่ดีมากๆนะครับ ถ้ามี buff barrier อมตะก็ น่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็ได้นะครับ skill ที่2นะครับ เป็นการ ชะงักศัตรูนะครับ แล้วก็อัญเชิญ ตู้สล็อตออกมาดันศัตรูนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ใช้งานที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็น9ดาวนะครับ ก็ระยะการชะงักแล้วก็ การเรียกนะครับจะเป็น 12 วินะครับ ถ้ายิ่ง 9 ดาวก็ยิ่งเก่งนะครับ ความสามารถแบบนี้นะครับที่อยากได้ก็คือเป็น Last Attack นะครับ แล้วก็เป็นหักแร่ คอมโบก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเป็นร่าง 9 ดาวนะครับ ถ้าเป็นโคลนก็ดีมากๆนะครับ แต่มีแค่โคลนนะครับ อันนี้ก็ นิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ เป็นร่างโคลนน่าจะดีสุดนะครับ ก็ตัวนี้ออกมานานนะครับ แต่ว่าการใช้งานยังดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มี damage จาก skill นะครับ ต้องทำ damage จากการตีทั่วไปเอานะครับ สำหรับใครที่ มีนะครับ จะปั้นมาดีไหม จะเอามาใช้งานดีไหม ดูนะครับ buff หน้าป้อมนะครับ คือดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชะงักศัตรูได้ แต่นี่ครับ damage ไม่ค่อยมีนะครับ ตู้นะครับไปไกลมากนะครับ นี่ครับตู้ขยับนะครับ คือระยะมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะครับนี่ครับ skill ออกมานะครับ ใช้ได้หมดนะครับเอา จะให้ลอง ด้านแข็งๆนะครับ สัก406นะครับ ออกมาก่อนนะครับ คือ นี่นะครับ buff นะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับ เป็นการปล่อยสล็อตนะครับ แล้วก็เป็นการสงักนะครับ ถ้าสงักติดก็จะดีนะครับ แต่ว่านี่นะครับ คือ ไม่มี damage นะครับ มีบาวล็อกมาตัวหนึ่งนะครับทำ damage ให้นะครับ ตัวมัน เป็นตัวที่มีความแม่นยำแล้วก็ป่วนนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่นิดหน่อยนะครับ จัดการศัตรูได้สบายนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเอา ไปทดสอบกับ ID บาง ID นะครับ แล้วก็มี ID ลองนะครับ ผมก็คิดว่าจะ ทำแม็กอยู่นะครับ ID นี้ดูนะครับ เอา หน้าลองนะครับ ถ้าตัวของสล็อตตายก็จะมี Last Attack ด้วยนะครับ เขาน่าจะปล่อยออกมาไม่ได้นะครับ ก็จะขอเลือก ID แข็งหน่อย ประมาณ โอ้แข็งไปนะครับ ID ที่คนปั้นน่าจะอยู่ 70 ขึ้นไปน่าจะปั้นนะครับ นี่ก็เป็น ID เก่า ขอประมาณ อันนี้ก็ แข็งนะครับ อยากจะ เจอตัวอ่อนๆนะครับ แม่ทำไมเจอ ID นี้ก็ ทดสอบเลยนะครับ เอาปูออกมานะครับ เอเลนออกมา ช่วยหน่อย โดนนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการตอกกลับไปแป๊บนึง น่าจะดันไม่ค่อยไหวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอพัดหน่อย นี่นะครับ ถ้ามาแบบนี้นะครับตัวของชล็อตก็เริ่มทำงานครับแต่โดนหยุดไปนะครับ นี่นะครับตู้สล็อตมันทำงานนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวนะครับตู้สล็อตทำงานนะครับ นี่ครับ คือการใช้งานนะครับมันจะแบบนี้นะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะเอาไปจัดการกับศัตรูที่อ่อนๆหน่อยนะครับมันจะได้ดูดีนะครับแต่ว่า เจอ แบบนี้ให้ดูนะครับ ถ้าตู้สล็อตไปได้นะครับมันก็จะอันตรายนะครับนี่ครับ ต้องปล่อยไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ตู้สล็อตช่วยดันศัตรูให้นะครับ ออกมาแล้ว สงสัยสล็อตจะไม่ได้ออกนะครับ ทำไมโดนหยุดแค่สล็อตด้วย น่าจะพอนะครับเดี๋ยว เอาตัวที่อัญเชิญน้อยหน่อย มาดูกันนะครับอีกฝั่งก็เป็นสล็อตนะครับจะได้รู้กันนะครับว่า สล็อตมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ นี่นะครับโดนสล็อตสตันไปนะครับ เป็นหมุนๆนะครับเป็นเหมือน4ปุ่มนะครับหมุนๆนะครับ นี่นะครับโดนระยะไกลมากนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เกือบถึงหน้าป้อมนะครับ แผงหน้าโดนหมดนะครับ นี่ครับแล้วก็ตู้สล็อตนะครับ มันจะดันกันแบบนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ แล้วก็แพ้นะครับ โดนตู้มันดันแล้วก็โดนสตันไปนะครับ คือตัวมันถ้ามีเกียร์ดีๆนะครับ มันน่ากลัวมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ครบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานดีมากๆนะครับ ใครมีก็ทำไว้ประมาณ Hyper Max นะครับ ถ้าทำ9ดาวมันอาจจะเพิ่มแร่ไปหน่อยแต่ก็ดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ ยังคิดนะครับ อยากได้ตัวป่วนนะครับ ใช้งานดีนะครับก็คือสล็อต คือตัวที่เป็นทางเลือกให้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าสุ่มได้มานะครับ ตัวมันก็ ดีทุกอย่างนะครับ ไม่ดีอย่างเดียวนะครับ ไม่มี damage แค่นั้นนะครับ มันเป็นตัวป่วน สายความมืดส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยมี damage นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ออกสายป่วนนะครับ เป็นสายอัญเชิญแล้วก็เป็นตัวป่วนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสำหรับ Cony สล็อตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ